สวัสดีเหล่านักเล่นเกมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม คลิปในวันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อ ห้า เหตุผลที่คุณควรเล่นเกม Nikke Goddess of Victory หนึ่งในเกมแนวจัดทีมตะลุยด่านผสมกับแนว shooting สไตล์สาวโมเอะที่หลายคนเนี่ยต่างเฝ้าแล้วก็รอคอยมากันนานแสนนานเหลือเกินนะฮะ ในวันพรุ่งนี้หรือว่าวันที่ สี่ พฤศจิกายนตอนตีห้าเนี่ยก็จะเปิดให้เราได้ลองเล่นกันแล้วเนาะถ้าใครยังรู้สึกว่าลังเลอยู่จะเล่นดีไหมจะไปลองดีหรือเปล่าเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาลองพูดถึงกันครับว่าทำไมคุณถึงควรจะไปเล่นเกมนี้นะครับเหตุผลข้อที่หนึ่งครับตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่ภาพสวยมากๆแล้วก็งานดีมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าตัวละครแต่ละตัวนี่ออกแบบมาตรงไทป์หลายไทป์แต่ละคนมากๆเลยนะแถมการร่างการวาดตัวละครเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้สวยสดงดงามและที่หลายๆคนรู้กันอยู่แล้วนั่นก็คือเรื่องของความดีในแต่ละตัวละครนั่นเองนะครับโดยการที่เขาจะโฟกัสไปที่ตรงส่วนของก้นของตัวละครหญิงของแต่ละคนเนาะแล้วตัวเกมเนี่ยก็เปิดในวันที่แบบเป็นวันก้นของโลกด้วยนะครับเรียกได้ว่าแบบสุดยอดจริงๆนะแล้วนอกจากเรื่องนี้แล้วก็คือหลายคนอาจจะไม่ทราบนะว่าตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่ถูกสร้างแล้วก็ถูกออกแบบมาจากผู้สร้างเกมเก่าอย่าง Destiny Child เนาะซึ่งตอนนี้ก็ยังเปิดให้เล่นกันอยู่นะเป็นเกมที่แบบงานภาพงานออกแบบตัวละครก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยยิ่งมาทำเกมนี้ต่อมาด้วยเนี่ยโอ้โหฝีมือไม่มีตกครับตัวละครแต่ละตัวน่ารักมากๆฉากแต่ละฉากเวลาเล่นเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ยอดเยี่ยมสุดๆไปเลยนะครับใครที่แบบว่ารู้สึกประทับใจในงานภาพหรือว่าชื่นชอบในการเล่นเกมภาพสวยๆเนี่ยก็ถือว่าไม่ควรพลาดเกมนี้ด้วยเลยนะครับเหตุผลข้อที่สองที่คุณควรเล่นก็คือเนื้อเรื่องเข้มข้นครับแล้วก็มีภาษาไทยให้เราได้อ่านกันด้วยนะอันนี้เนี่ยตรงภาษาไทยเนี่ยทางเพจหลักของเขายังไม่ได้ทำการยืนยันแน่ชัดนะแต่จากที่เราสังเกตดูเนี่ยก็น่าจะเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้งครับว่าเกมนี้จะมีภาษาไทยแน่นอนดูจากเพจ Nikke ที เอช ดูจากแหล่งข้อมูลต่างๆที่ออกมาบนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับที่มีฟอนต์ไทยเนี่ยแปะเต็มไปหมดเลยแล้วก็แปลดีด้วยนะเพราะงั้นผมเชื่อว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะต้องมีแปลภาษาไทยมาให้เราได้ดูกันอย่างแน่นอนส่วนไอ้เรื่องเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องที่บอกว่าดีเนี่ยคือผมได้ลองไปดูคนที่เขาเล่นเวอร์ชัน closed beta มาบ้างแล้วเล็กน้อยนะแล้วก็ต้องบอกแล้วว่าเนื้อเรื่องเนี่ยทำออกมาได้ดีโคตรๆเลยถือว่าแบบทำให้เราได้เล่นแล้วก็สนุกไปด้วยอ่านเนื้อเรื่องฟินอ่านเนื้อเรื่องอินไปด้วยนะครับแต่เราจะไม่ spoil กันนะว่ามันดียังไงเราต้องลองไปเล่นกันเองตอนวันเปิดตัวเกมจริงนะครับเหตุผลข้อที่สามที่คุณควรเล่นก็คือระบบการเล่นของเกมที่หลากหลายนะแล้วก็มีระบบ auto แต่ว่า auto เนี่ยก็จะไม่ได้ง่ายจนเกินไปจนทำให้เราเบื่อนะครับผมด้วยระบบตัวเกมเนี่ยคือมันจะให้เรานะครับวางแผนจัดทีมตัวละครเนาะออกไปตะลุยด่านซึ่งแต่ละด่านเนี่ยก็ใช่ว่าจะเอาตัวละครแต่ละตัวเนี่ยลงไปซ้ำๆได้เรานะครับจำเป็นจะต้องจัดตัวละครให้ตรงกับด่านที่เราจะเจอนะเพราะว่าบางด่านเนี่ยมัน ตีธาตุนี้อ่อนแอนะครับผมโดนธาตุนี้แรงขึ้นหรือว่าบางด่านเนี่ยก็อาจจะมีศัตรูมีระยะใกล้ระยะไกลระยะกลางแตกต่างกันเวลาเราเอาตัวละครลงไปเนี่ยเราก็ต้องกะให้ดีว่าเออเราควรเอาธาตุไหนลงไปเราควรเอาตัวละครระยะไหนลงไปคือเรียกได้ว่าลักษณะตัวละครที่จะเอาไปลงในด่านเนี่ยมันจะสแปมตัวเดียวลงไปซ้ำๆไม่ได้อะนอกจากตัวนั้นน่ะมันจะเก่งจริงๆหรือว่านอกจากด่านนั้นที่เราไปเล่นเนี่ยเป็นด่านที่เราเคยผ่านมาแล้วแล้วก็พลังสูงเกินด่านนั้นมากๆไปแล้วนะครับส่วน auto เนี่ยเกมนี้เท่าที่ไปดูมาตอน closed beta auto มันไม่ได้ช่วยอะไรเราเยอะเท่าไหร่นะเพราะว่าเกมนี้เวลายิงมันเป็นแนว shooting เนาะมันจะมีทั้ง phase ที่เราต้องลุกขึ้นไปยิงแล้วก็ทั้ง phase ที่หลบกำแพงนะครับถ้าเป็น auto เนี่ยมันจะลุกขึ้นไปยิงตลอดเลยนะแล้วก็มันจะไม่หลบให้เรามันจะหลบก็ต่อเมื่อกระสุนมันหมดเท่านั้นเพราะงั้นผมเชื่อว่า auto เกมเนี่ยมันจะไม่ได้เข้ามาช่วยให้เราเล่นได้ดีมากขึ้นเราอาจจะช่วยได้ระดับหนึ่งเวลาคนที่ไม่มีเวลาเล่นอะไรเงี้ยแต่ถ้ามีเวลาจริงๆเนี่ยลองเล่นเองเนี่ยจะดีกว่านะครับอย่างเวลาตัวละครศัตรูยิง missile มาอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ยิง missile มันนะถ้าอยู่ในโหมด auto เราก็จะไปยิงที่ตัวมันแทนแต่ถ้าเราคุมจอเนี่ยเราก็สามารถจัดการตัว missile นั้นก่อนได้หรือว่าจัดการศัตรูตัวที่เราเลือกได้นะครับผมเรียกได้ว่าแบบระบบน่าเล่นก็น่าสนใจนะแล้วก็ auto ก็ไม่ได้ง่ายซะทีเดียวนะครับเหมาะกับใครที่อยากจะไปเล่นแบบทดสอบฝีมือตัวเองอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะเหตุผลข้อที่สี่ที่คุณควรเล่นก็คือตัวเกมเนี่ยมีระบบ idle ช่วยเหลือเรื่องการฟาร์มนะแล้วก็ไม่ต้องฟาร์มหนักมากจนเกินไปถ้าใครเคยเล่นพวกเกมกาชาทั่วๆไปมาก่อนเนี่ยก็จะรู้ดีนะว่าส่วนใหญ่แล้วเกมกาชาเนี่ยมันจะเน้นหนักไปในเรื่องของการฟาร์มนะเราต้องไปนั่งฟาร์มแบบวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงหรือบางเกมก็แบบโอ้โหนั่งฟาร์มแต่ละที สี่ ห้า หก ชั่วโมงก็มีอะไรเงี้ยแต่เกม Nikke เนี่ยครับมันเป็นเกมที่มีระบบ idle สามารถฟาร์มอัตโนมัติให้เราได้นะก็คือเราสามารถที่จะปิดจอทิ้งไปทำงานไปกินข้าวหรือว่าไปทำงานอดิเรกกิจวัตรประจำวันส่วนตัวเราในระหว่างนั้นก็ได้แล้วก็ให้ตัวเกมมันเนี่ยฟาร์มแบบ idle ไปพอเรากลับมาจากทำงานหรือกลับมาจากเลิกเรียนอะไรเงี้ยเราก็แค่หยิบจอขึ้นมาแล้วก็จัดการทรัพยากรตัวละครให้มันเก่งขึ้นทำให้ idle เนี่ยมันเก็บได้มากขึ้นแล้วเราก็จะได้เล่นต่อได้ลองตะลุยด่านต่อไปได้เรื่อยๆเรียกได้ว่าเกมแนวเนี้ยมันเริ่มผุดขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าคนเนี่ยมันมีเวลาน้อยลงมากขึ้นนะครับผมทำให้ idle เนี่ยมันตอบโจทย์หลายๆคนเนาะแต่เกมเนี้ยเขาไม่ได้จั่วหัวขึ้นไปในสูงสุดเลยไงว่า idle เพราะฉะนั้น idle เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นส่วนสำคัญมากขนาดนั้นเพราะว่าบางเกมเนี่ย idle มันเด่นมากจนเกินไปเด่นจนเกินไปมันมีข้อเสียก็อยู่ตรงที่ว่ามันทำให้เราเหมือนกับเราไม่ได้เล่นเกมอ่ะเหมือนแค่มา login check in แล้วก็แบบเก็บแต้มที่ฟาร์มได้แล้วก็ทำวน loop ไปเรื่อยๆอ่ะมันไม่สนุกถ้าเป็นเกม idle หลักแต่เกมนี้ผมว่าเขาจะไม่ได้ทำ idle เป็นระบบหลักขนาดนั้นมันเหมือนกับเป็นตัวช่วยมากกว่าไม่ใช่เป็นตัวขับเคลื่อนหลักนะครับผมเพราะงั้นก็ถือว่าเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งเนาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นหรือว่าคนที่แบบกำลังอยู่ในช่วงเคร่งเครียดทำงานหรือว่าช่วงวัยเรียนอะไรประมาณเนี้ยตรงส่วนนี้ก็จะมาช่วยเราด้วยได้ด้วยนะครับเหตุผลข้อที่ห้าที่คุณควรเล่นก็คือตัวเกมเนี่ยสามารถเล่นได้ ด้วยมือเดียวนะ อีกมือเนี่ยเราจะเอาไปทำอะไรก็ได้ คืออันนี้เป็นคอนเซปต์ที่เขาประกาศออกมาตอนช่วงเกมมันออกมาแรกๆเลยใช่ไหมว่าแบบเอ้ยเกมสามารถเล่นได้ด้วยมือเดียวอะไรเงี้ยเออมันก็จะเป็นแบบเป็นมุกอะนะด้วยตัวเกมที่มันเป็นภาพแบบแนวล่อแหลมสิบแปดบวกฉากว่าวิวอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราคิดว่าเอออีกมือนึงก็เล่นมือขวาไป อีกมือซ้ายก็อันเน่เอาไปทำอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมเออแต่ถ้าพูดในมุมมองจริงจังหน่อยนะการเล่นด้วยมือเดียวเนี่ยก็เป็นข้อดีที่เหมาะกับวัยทำงานแล้วก็คนที่แบบไม่ค่อยไม่ค่อยมีเวลาเหมือนกัน อารมณ์แบบกำลังนั่งรถประจำทางขึ้นไปทำงานหรือว่าไปเรียนอะไรเงี้ยเราก็สามารถหยิบเกม Nikke ขึ้นมาแล้วก็เล่นได้ในมือเดียวด้วยเลยนะครับผมแล้วก็แบบไม่ต้องมาลำบากไม่ต้องมาจับสองมือเล่นจริงจังอะไรเงี้ยมันก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีที่ถือว่าแบบช่วยให้เราได้เล่นง่ายขึ้นเวลาออกนอกสถานที่ด้วยเหมือนกันนะครับผมหรือถ้าใครแบบว่าอยากจะเล่นแบบแนวนอนอะไรประมาณเนี้ยเขาก็มี emulator ให้เราสามารถปรับเป็นแนวนอนได้ด้วยนะแต่ว่าก็อาจจะยุ่งยากหน่อยเนาะสำหรับคนที่แบบอยากจะเล่นแนวนอนบนมือถือนะครับถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เขาจัดระบบที่เรียกว่าสามารถปรับจอเองได้ด้วยเหมือนกันเพราะบางทีเนี่ยเราก็ไม่ได้แบบว่าอยากจะเล่นแนวตั้งอย่างเดียวใช่ไหมเพราะว่ามุมมองมันค่อนข้างแคบเนาะบางทีเราก็อาจจะอยากไปเล่นแนวนอนมุมมองภาพกว้างๆบ้างอะไรเงี้ยตัวเกมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะเรื่องของ ห้า เหตุผลที่คุณควรเล่นเกม Nikke Goddess of Victory นะครับคิดเห็นยังไงกันรู้สึกเห็นด้วยหรือเปล่าเกี่ยวกับ ห้า ข้อนี้หรือว่าใครมีหัวข้ออื่นที่คิดเอาไว้ในใจอยู่แล้วอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนที่กำลังรอเล่นเกมนี้ได้รับฟังกันเนี่ยก็สามารถมาแชร์ลงในช่องคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดซับให้กันด้วยนะครับโอเคสวัสดีครับ